เพื่อนๆจ๋าวันนี้พี่นงจะพามา ดูสิ่งที่ขาดไม่ได้เนาะของคนประเพณีไทยเนาะก็คือ อ่า ต้นกล้วยต้นอ้อยเนาะเวลาขึ้นบ้านใหม่ เวลาขึ้นบ้านใหม่ เราก็ต้องใช้ต้นกล้วยต้นอ้อย เวลามีงานมงคลสมรส เราก็ต้องใช้ต้นกล้วยต้นอ้อยเนาะแห่ต้นกล้วยต้นอ้อยกันสนุกสนานเลยค่ะเพื่อนๆเนาะวันนี้ต้นกล้วยต้นอ้อยที่ที่ขึ้นบ้านใหม่ ที่ไหว้ครูอะไรมีงานกฐินผ้าป่าเขาก็ต้องมีต้นกล้วยต้นอ้อยเนาะวันนี้ต้นกล้วยที่ ที่งานกฐินเนาะที่เอามาปลูกไว้ ทีนี้งามแล้วค่ะปีนี้งามแล้วเนาะ นี่ มีหน่อมีหน่อสองหน่อเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย นี่หน่อหนึ่งเนาะ แล้วนี่อีกหน่อหนึ่งจ้ะ นี่เห็นไหม ดินงาม อุดมสมบูรณ์ค่ะตรงนี้เนาะ ดินก็งามกล้วยก็งามค่ะ นี่ค่ะมีสองต้นเลย นี่ค่ะต้นกล้วยเนาะอันนี้ก็เริ่มเริ่มจะออกหน่อแล้วเนาะ หนึ่งหน่อค่ะหนึ่งหน่อน้อยเนาะนี่หนึ่งหน่อน้อยแล้วจ้ะ มีหนึ่งหน่อน้อยหน่อเล็กแล้วเนาะอืม <coughs> สำหรับถัดไปก็จะเป็นต้นอ้อยจ้ะ ต้นอ้อยก็กำลังงามนะคะเพื่อนๆเนาะต้นอ้อยก็กำลังงาม งามแล้วจ้ะต้นอ้อยเนาะ นี่นี่แหละค่ะ ประเพณีไทยปลูกไว้ค่ะปลูกไว้เพื่อเวลานั่นเราไม่ต้องไปหาบ้านใครเนาะ เวลาเราจะใช้เราไม่ต้องไปหาบ้านใครเอาแค่ที่บ้านเรานี่แหละค่ะเพื่อนๆเนาะเอาที่แค่บ้านเรา จัดไปเลยจ้ะ เขาจะเอากล้วยเออเรามีกล้วย เขาจะเอาอ้อยเรามีอ้อยเขาจะเอาดอกไม้อะไร เราก็มีของเราหมดเนาะค่ะ ที่นี่ จะเป็น ก็เอามาปลูกไว้ที่หน้าบ้านเนาะไม่ได้ไม่ได้เปลืองพื้นที่อะไรเนาะ พื้นดินว่างเปล่าเราก็ปลูกไว้ ของเราสำหรับอันนี้คือต้นอ้อยค่ะกำลังงามเนาะ ต้นอ้อยกำลังงาม นี่แหละครับก็เป็นแบบนี้เนาะ เราไม่ปลูกเวลา เวลาเราจะใช้เราก็ไม่มีเนาะเราจะไปขอใครล่ะเพื่อนๆถ้าเราไม่มีเราจะไปขอใครแล้วเนาะเราก็ต้องปลูกของเราเอง มีของเราเองเนาะ สำหรับมะขามก็เหมือนกันค่ะ มะขามนี่ ไม่ตัดนะคะคนอื่นเขาโค่นเขาตัดทิ้งแต่บ้านพี่นงไม่ไม่ตัดไม่โค่นเนาะเพราะอะไรคะมะขามต้นนี้นะ มีกินตลอดปีค่ะมีกินตลอดปีพอออกร่วงปุ๊บเขาก็จะออกดอก ออกดอกเสร็จเขาก็จะมีฝักมีฝักเสร็จเขาก็จะแก่ สลับสับเปลี่ยนกันไปไม่เคยให้อดทั้งปีค่ะไม่เคยให้อดทั้งปีมะขามต้นนี้ ต้นใหญ่ ไว้ใจพึ่งได้ <laughs> ไว้ใจพึ่งได้ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปเอาที่ไหนเลยค่ะนี่ลำต้นต้นก็ใหญ่ใหญ่จ้ะต้นเขาก็ใหญ่เนาะค่ะก็ประมาณนี้เนาะรอบบ้านพี่นงขอบคุณค่ะ